การขับรถ เรื่อง เบาะหน้าด้านคนขับและเบาะผู้โดยสารด้านหน้า EP สองร้อยสามสิบห้า ตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ปรับเอนพนักพิงของเบาะนั่งเพียงเล็กน้อย ถึงแม้ว่ารถออกแบบมาแตกต่าง คนขับส่วนมากสามารถนั่งในระยะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร หรือ สิบ นิ้วได้โดยการเลื่อนเบาะไปทางด้านหน้า หรือปรับเอนพนักพิง หากมีการปรับเอนพนักพิงเบาะทำให้มองเห็นถนนได้ยาก ให้ท่านยกตัวให้สูงขึ้นโดยใช้เบาะรองนั่งที่ไม่ลื่นมั่นคงหรือยกเบาะให้สูงขึ้น หากรถของท่านมีเบาะที่ปรับความสูงได้ ถ้าท่านปรับระดับพวงมาลัยลงต่ำ ตำแหน่งนี้จะทำให้ถุงลมพุ่งตรงไปที่หน้าอกแทนที่จะเป็นศีรษะหรือคอ ควรปรับเบาะตามคำแนะนำด้านบนในที่ยังควบคุมเป็นที่ต่างๆที่เท้า พวงมาลัยและมองเห็นการควบคุมที่แผงหน้าปัดได้ เบาะผู้โดยสารด้านหน้า คำเตือน ถุงลมเสริมความปลอดภัย เอส อาร์ เอส ด้านผู้โดยสารเบาะหน้าจะพองตัวด้วยความแรงที่มากพอสมควร และสามารถทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตและบาดเจ็บรุนแรงได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากผู้โดยสารเบาะหน้านั่งชิดกับถุงลม ผู้โดยสารเบาะหน้าควรนั่งให้ห่างจากถุงลมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยการปรับพนักพิงหลังและนั่งหลังตรง